เป็นแหเที่ยวแน่มันเรียนทั้งอื่นหลายมันก็เข้าเลยถ้าขยังมันจะเข้าเหาะเลยเด้
เอาเหยาะลงไหวไหมดิ
ยอมันต้องเอาลงอยู่แล้วล่ะ
อ๋อลงแล้วก็ทุ่มขึ้นไหมเฮาก็ว่านๆก็ตุ่มขึ้นมาอีก
แม่ แต่ว่าน้ำขวดขอนคนนี้เขาอีกทีนึง
ขอท่านบ่ผลที่มาล่ะ
มาให้ไปเนี่ยได้ยันบ่มาเลย บ่มาเลยก็ดีกันได้มันบ่ได้เฮ็ดง่าย
มันบ่มาเลยแต่เฮายังสิบ่ได้ขอนเฮาเด้
นี่ซาหน่วยนี่บ่ทันได้หวาน
การหลาย
ใช่
ตรงๆอยู่
แห้ง
นี่ใส่ทั้งหลังนี่
ก็สารมันยังว่า
หลายแห้ง
หลายแห้ง
โอ้ยเอาบ่ได้ดอก
บ่ได้จังไดสุปีมันมาหวานได้เทื่อละถังตัว
ยกเอาในยอคือเก่านี่
มันยังว่าไหลตอมไม่หันได้ซับได้
สุปีก็หวานได้เทื่อละถังตัว
บ่ได้เดี๋ยว ธุรกิจเดี๋ยวขาดทุน
สู่ปกติบ่ได้ดอก
สู้บ่ได้ดอก
อืมเฮ็ดหรือมองสู่ปกติบ่ได้ได้ขายปาน ขายปานไป
โอ้ใส่สิสู่ผักกะเสกได้เนาะ
แต่มันสู่บ่ได้ไปหมางปกติจนมุนเบิดซื่อๆเด้บ่ได้
ผักกะเสกอาทิตย์ละ
ระวังเหยียบเด้อ
มีอีหยัง ฉันพวกขายปลามันก็
อ่ะไปใจได้
รวยเลยติมันบ่รวยได้พวกขายปลา สมัยสมัยเขาก็มีคลิปถ่ายมันก็